ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneak Run TH นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้า Adidas เป็นตัว Adizero Takumi Sen 5 นะครับ ตัวนี้นี่ขาแรงนะคะขาแรง ขาทำความเร็วนะครับ เรามารีวิวกันเลยดีกว่า ตัวนี้มี story ด้วยนะ คือ story กับคนใส่นะไม่ใช่รองเท้า <laughs> นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น โรเน็ก คิปรูโตนะครับคิปรูโตชาวเคนยาวัย 21 นะครับเนี่ยที่ขึ้นหน้าจอให้ดูนะฮะ นะครับ วิ่งที่ pace 2.38 โอ้โห ไวมากนะครับ ใช้เวลา 26.24 นาทีทำลายสถิตินะครับ 10K World Record นะครับ อายุ 21 นะครับ ใส่ตัวนี้เลยนะครับนี่ คือทำไมมันถึงขาแรงมันเบามาก ผมจับออกมาจากกล่องนี่คือเบาสุดๆไปเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักให้ดูกัน คิดจะหาว่าโม <laughs> นะครับ ตัวนี้ไซส์ 27.5 นะครับ ชั่งน้ำหนักกันเลยนะฮะ ชึบ 164 กรัมอะไซส์ 27.5 นะครับ นี่นะฮะ นะครับ ซึ่งมันเบาอ่ะ มันเบามากๆนะครับ ตัวนี้ส่วนประกอบของมันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเอกลักษณ์ของ Adidas เขาอยู่แล้วนะครับ คือ Boost นะฮะนี่ Boost นะครับ Boost อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ส่วนพื้นชั้นตรงนี้นะครับ เป็นตัวนี้เป็นโฟม Quick Style นะครับ ซึ่งมันแน่นนะครับ มันแน่น มันก็ไม่แข็งนะ แต่มันแน่นนะครับ มันแน่น คือ มันเร่งความเร็วได้ แต่เขาใส่บูทมาเพื่อความนุ่มเพิ่มขึ้นนะ แต่ตัว Quick Style เนี่ยเป็นตัวดีดเลยนะครับ ตัวดีด แล้วก็จะมีบูทอยู่ข้างหน้าที่เป็นตัวช่วยผลัก แล้วก็เพิ่มความเด้งความนุ่มเข้าไปอีกนะครับ ตัวพื้นเนี่ยจะเป็นยาง Continental นะฮะ Torsion System นะครับ นี่นะฮะ ขาแรงขาแรงนะครับ ตัวนี้นะครับ สายทำความเร็วนะฮะ แนะนำนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Sneak Run TH ของเราเองนะครับ ดูข้างหน้ายังเบาอ่ะ ข้างหน้ายังแบบผ้ามันเป็นผ้าสองชั้นจริงนะ แต่เบามาก นะครับ เบามาก แล้วก็เย็บ ลวดลายได้ เท่ขาแรง ตรงนี้เขายังใช้เป็นสกรีนเลย เหมือนแบบ มันทาสีออกเลยเนาะ <laughs> นะครับ เหมือนเป็นบล็อกทาสีข้างหลังก็จะเป็นภาษาจีนอย่างเงี้ยนะ ภาษาญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหรือจีนก็ไม่รู้ คล้ายๆกันนั่นแหละ <laughs> นะฮะ ตัวลิ้นรองเท้านะครับก็จะเป็นลิ้นรองเท้าที่ติดกับรองเท้าไปเลย คือเย็บติดกับนี่เลย หูรอยเชือกนี่เย็บติดกันไปเลย ก็โชว์มันสวยๆไปงั้นนะครับจริงๆมันไม่มีลิ้นหรอก <laughs> เป็นสลิปออนนะฮะ นะครับก็ใครสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้าน Sneak Run TH นะครับวันนี้เราขอจบการรีวิวนะฮะ Adidas Adizero Takumi Sen 5 นะครับ นะตัวสถิติโลกเลยตัวนี้นะครับณตอนนี้นะณปัจจุบันเนี่ยนะแต่ตอนนี้ <laughs> นะฮะใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ด้านล่างไว้นะครับ เข้ามาถามราคาเข้ามาดูสินค้าได้นะครับที่เพจเรานะครับ Sneak Run TH นะครับวันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ